1 2 3 4 1 2 3 4ดิ้นหน่อยดิ้นหน่อย เออ ดิ้นหน่อย เออ มาแล้วมาแล้วกลืนน้ำลายแล้ว ฟื้นฟื้นฟื้น เร็วเร็วถ้าไม่ฟื้นจะเรียกรถพยาบาลนะ อ้าว อ้าวดิ้นดิ้นเอาดิ้นดิ้นอ้าวไป มาแล้วกลับมาแล้ว อ้าวเร็วเร็ว ดิ้นดิ้นดิ้นลุก ฟื้น ถ้าไม่ตื่นจะเรียก1669นะ1 2 3 4 1 2 3 4เออดิ้นแล้วดิ้นแล้วกลืนน้ำลายแล้ว กลืนน้ำลายแล้ว ตื่นเร็วตื่นเออตื่นตื่นเร็ว เออ อืมอืม1 2 3 4อ้าว 1 2 3 4อ่ะดิ้นดิ้นดิ้นอ่ะลุกเอาลุกลุกเอาลุก เอาลุก ลุกเร็ว อ่ะ เอาลุก ลุกวันนี้วันพระนะเว้ย อ่ะตื่นตื่นเออลุกแล้วลุกแล้วไป เร็ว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  เร็วเออ ไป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  ตื่นแล้วตื่นแล้ว มาเร็วไปเร็วไป ไปไปพักฟื้นพักฟื้น อย่าดื้ออย่าซนอีกล่ะน้ำมันเย็น เอ้ยหายใจแล้วเออเออ แห้งๆแน่ เร็วเร็วเห็นไหมแมงวันมารอแล้วนะ หายใจแล้วหายใจแล้ว ไป เออ ดวงเองยังไม่ถึงคาด ไป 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 เออไปไปไป โลกมันโหดร้ายไป เออไปแล้ว เอาไง